เหยื่อ popper Black Fight นะครับ นี่ครับ กับกระสูบ มีโล7โล8แน่ครับตัวนี้ หรือ turn 2โลแน่นอนนะครับเดี๋ยวยังไงตัวนี้เราเอาไปลาบกันนะครับ อยู่นะครับอุ้ย ตัวใหญ่ครับ อยู่นะครับอยู่นะดูดดูดดูดตัวนี้ดูด มีไซส์เหมือนกันนะเนี่ย อุ้ยกอไวกันครับ ปลาตามมึงนี่ สวัสดีครับสวัสดียามเช้านะครับวันนี้ผมเอาเรือมาล่องตกปลาแม่น้ำปิงนะครับเดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศก่อนนะครับตอนนี้เป็นเวลาประมาณ7 โมงนะตะวันขึ้นสูงมากนะครับ อากาศค่อนข้างร้อนเลย แดดจัดๆแบบนี้นะครับปลากระสูบกัดค่อนข้างดีนะแต่ว่าปริมาณน้ำณตอนนี้เหลือน้อยมากๆนะครับเดี๋ยวยังไงเราล่องไปทางใต้เพื่อไปตกปลากันเลยดีกว่านะครับ ได้ไม่ได้ยังไงฝากติดตามชมผลงานด้วยนะครับ อุ้ยกอไวกันครับ ปลาตามมึงนี่ เรารีบเก็บเกิน ตัวแรกก็ไปเลยครับ ยิงสมอก่อน อยู่นะครับโดนแล้ว หลังตอครับ ตัวไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะเนี่ย ตัวนิดเดียวเอง <laughs> แต้มแรกก็มาแล้วนะครับส่งไปอย่างไกลเลยนะ โอเค ขอบคุณครับตัวเล็กนะฮะเดี๋ยวเราปล่อยเขาไปก่อนวันนี้เราจะมาหาตัวใหญ่ไปลาบกันนะครับ ส่วนตัวเล็กเราปล่อยเขาไปก่อน ให้เขาได้โตกันนะครับ ตัวแค่นี้ ไม่ค่อยมีเนื้อมีหนังสักเท่าไหร่นะ นี่นะครับกระสูบของเราขอบคุณครับ อยู่เลยครับ อุ้ยหลุด เดี๋ยวทอดสมอตกก่อน ทอดสมอตกก่อน กัดด้วย อยู่นะครับอุ้ย ตัวใหญ่ครับ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ เดี๋ยวเราไปเล่นท้ายนะครับ กลัวเขามุดครับ อุ้ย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  โดนบอสแต่เช้าเลยครับ ได้แล้ว ได้หลุดไหมหลุดไม่หลุด โอเคไซส์ดีนะครับโอ้โห เต็มปากเลยครับ บอสเรา ได้บอสแล้ว โอเค ตักหน่อยนะครับ น้ำแรงฮะ ฮึบเรียบร้อยโลครึ่งถึงแน่นอนครับตัวนี้ โหมีเกือบ2 โลหรือเปล่า โหตัวยังใหญ่ สายเป็นสายผมแนะนำสายก่อนนะครับสายเป็นสาย PE 0.8 ของค่ายเต็มคำนะครับเหนียวแน่นอน 100% นะครับ ถัก8สายหน้า12 ปอนด์นะครับแล้วก็เหยื่อเป็น popper นะ อย่างเด็ด โห2 โล ถึงแน่ครับตัวนี้ อุปกรณ์ที่ผมใช้นะครับจะเป็นคัน 2-6 ปอนด์นะครับแล้วก็สายเป็นสายของค่ายเต็มคำนะครับ PE 0.8 นะครับถัก8เส้นเล็กนิดเดียวเองนะครับผมสายหน้าผมใช้เป็น12 ปอนด์นะครับ ส่วนเหยื่อเป็นเหยื่อ popper Black Fight นะครับ นี่ครับ กับกระสูบ มีโล7โล8แน่ครับตัวนี้หรือ turn 2 โลแน่นอนนะครับเดี๋ยวยังไงตัวนี้เราเอาไปลาบกันนะครับ โอเคขออนุญาตเก็บก่อนนะครับ เดี๋ยวเราตกต่อนะ ติดตะขอเดียวนะครับดีนะเราเป็นเล่นเป็นเบรกหวานนิดนึงนะครับตอนที่อยู่ท้ายเรือนะครับเพราะว่าร่องที่เราตีเนี่ย เป็น ร่องน้ำค่อนข้างแรงนะครับโอเค เก็บครับ กัดนะครับ กัดโหดด้วย เหยื่อเสียอาการไปเลย โอเค อยู่นะครับอยู่นะดูดตัวนี้ดูด มีไซส์เหมือนกันนะเนี่ย ผมต้องยกคันขึ้นนะครับเพราะว่าตอข้างล่างค่อนข้างเยอะนะ ตัวแค่นี้ยังแรงขนาดนี้นะครับ โอ้เป็นเพราะน้ำด้วยนะครับ แล้วก็แรงปลาด้วย โอเค ตัวนี้ยังตัวเล็กไปนะครับเดี๋ยวเราปล่อยเข้าไปก่อนนะ ให้ตัวใหญ่ๆแล้วค่อยมากัดเราใหม่นะครับ ฮึบ ตัวนี้ตัวผู้ด้วยนั่นไงครับเกล็ดเขาสากมากเลยนะ โอเคอย่าเพิ่งดิ้นนะครับจะปล่อยแล้ว นี่กระสูบของเรานะครับ ท้ายสวยๆเลยขอบคุณครับไป อุ้ย ผมว่าเราต้องย่นล่นระยะแล้วล่ะครับไปลดระยะลดระยะ อยู่หน้ากองหินเลยนะครับ ไปไปไปเขาอาจจะหลบอยู่ตรงใต้ก้อนหินนะครับเหมือนที่ผมไปเคยไปตกที่อำเภอบ้านตากนะ หลายรอบแล้ว ที่เรา ตีไปหน้ากองหินแล้วโดนกัดเลยนะครับ ลดระยะลดระยะลดระยะนะครับ